สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำกล่องเก็บของจากหลอดเก๋ๆแบบนี้นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็นำหลอดแบบนี้นะคะ มาทำการตัดให้มีความยาวอยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะคะ สีละ 8 ชิ้นค่ะนี่นะคะ ส่วนฐานนะคะพี่อ้อมก็จะใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ ตัดให้มีความยาว 10 คูณ 10 เซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มติดกันเลยนี่นะคะ ติดกาวร้อนเข้าไปแบบนี้เลย แล้วนำสีม่วงติดเข้ามาก่อนเลยค่ะนี่นะคะ ใช้สลับสีนะคะเพื่อความสวยงามค่ะต่อไปเราก็จะติดฝั่งนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะพี่อมก็จะใช้สีเหลืองนะคะ ติดฝั่งตรงข้ามแบบนี้เลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะติดด้านบนด้านล่างแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ก็ติดกาวเข้ามาแบบนี้เลย แล้วก็ติดเข้าไปด้านบนแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ทำการติดด้านล่างค่ะ ติดสลับสีเข้ามานะคะพี่อมก็จะใช้เป็นสีเขียวค่ะ นี่นะคะ ต่อไปเราก็ติดสีม่วงนะคะ ให้ตรงกับสีม่วงและแนวเดียวกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นำสีเหลืองมาติดฝั่งสีเหลืองนะคะ นี่เลย แล้วก็ติดสีแดงเข้ามาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปก็เป็นสีเขียวค่ะ นี่ก็จะได้2ชั้นแล้วนะคะ แล้วเราก็ติดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ พี่ออมก็จะใช้ทั้งหมดสีละ8ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ติดเข้ามาเลย ก็จะเพิ่มขึ้นมาทีละชั้นทีละชั้นแบบนี้นะคะ กล่องอเนกประสงค์ตัวนี้นะคะ เราก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะเลยนะคะ สามารถใส่แปรงสีฟันในห้องน้ำก็ได้นะคะ เก็บดินสอปากกาก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นการนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กล่องอเนกประสงค์เก๋ๆจากหลอดค่ะ นี่ค่ะ เราก็นำปากกาแล้วก็ของใช้เข้ามาเก็บให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะ